ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ในส่วนของแอป
Okay.
Givvy นะครับผมสำหรับแอปนี้ก็เป็นแอปที่มาแรงนะครับระดับหนึ่งสำหรับใครที่ยังเล่นอยู่นะครับวันนี้ผมก็มาอัปเดตในส่วนของการถอนเงินนะครับซึ่งแอปนี้เนี่ยมีการอัปเดตปรับเปลี่ยนขั้นต่ำในส่วนของการถอนเงินไปแล้วนะครับทั้งหมดสามรอบนะครับครั้งนี้เนี่ยเขาได้ปรับใหม่นะครับแอปนี้นะครับผมเล่นฟรีนะครับเล่นได้ทาง iOS และก็ Android สำหรับใครที่ยังไม่ได้ลองเล่นนะครับก็ดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับสำหรับวิธีการสมัครนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับเมื่อเราเข้าแอปตอนเริ่มต้นเนี่ยเขาจะให้เราเลือกในส่วนของภาษานะครับแล้วก็สกุลเงินที่เราต้องการรับนะครับผมอันแรกเลยก็เลือกภาษาอังกฤษนะครับสกุลเงินนะครับแล้วแต่เราว่าเราจะเลือกดอลลาร์ยูโรหรือว่าปอนด์สเตอร์ลิงนะครับตรงนี้จะแพงกว่านะครับจะแพงที่สุดแล้วนะครับถ้าใครอยากจะได้ดอลลาร์ก็อันนี้นะครับผมแนะนำให้เลือกอันนี้แล้วกันนะครับค่าเงินจะแพงที่สุดนะครับเมื่อเราเลือกได้แล้วนะครับผมกด continue ด้านล่างนะครับจากนั้นเนี่ยเขาจะให้เราสมัครโดยการใช้ Facebook หรือว่าอีเมลในการสมัครตรงนี้นะครับเลือกสมัครได้สำหรับใครนะครับที่มันขึ้นให้เรากรอกยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับให้เรากรอกแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีก่อนนะฮะสำหรับการกรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับให้เรากรอกบวกหกหกแล้วก็ตามด้วยเบอร์ของเรานะครับเบอร์ของเราเนี่ยไม่ต้องกรอกศูนย์นะครับผมไม่ต้องกรอกศูนย์นะครับให้เรากรอกเป็นตัวเลขต่อไปเลยนะครับผมอย่างเช่นศูนย์แปดเราก็เริ่มที่แปดเลยนะครับไม่ต้องกรอกศูนย์นะให้เราเขียนแค่บวกหกหกแค่นั้นเองนะครับต่อไปนะครับแอปนี้ไม่มีการใส่รหัสโค้ดนะครับสามารถเล่นได้เลยนะครับแอปนี้ก็เป็นการทายเลขนะครับแล้วก็มีเล่นเกมนะครับแล้วก็มีการแนะนำเพื่อนมีการทำแบบสอบถามด้วยนะครับสำหรับใครที่เล่นในส่วนของเกมตรงนี้นะครับจะเป็นการเหมือนการใช้คะแนนของเราเนี่ยมาทายหรือว่ามาลุ้นในส่วนของรางวัลนะครับเหรียญคะแนนสีทองด้านบนนะครับสามารถเอามาเล่นตรงนี้ได้นะครับผมมีเพื่อนในกลุ่มเงินฟรีแอปนะครับได้แจ็คพอตนะนี่ครับได้แจ็คพอต ยี่สิบสองจุดห้า ปอนด์ไปนะครับก็ประมาณแปดร้อยกว่าบาทนะครับผมวิธีการเล่นเนี่ยก็ให้เรากดคำว่าจอยนะฮะจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเลือกจำนวนที่เราต้องการที่จะเล่นหรือว่าจำนวนครั้งนะครับผมจะลงไปที่ เดี๋ยวดูคะแนนก่อนนะ ประมาณ ห้าร้อย คะแนนนะครับ โอเคนะครับ ผมจะลงไปที่ ห้าร้อย คะแนนนะครับผมก็ประมาณ ห้าสิบ ครั้ง ก็ให้เรากดคำว่า done นะฮะ ตรงนี้กดเข้าไปปั๊บนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ กด back นะครับ จำนวนที่ผมเล่นไปนะครับ ผมเล่นไปทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ครั้งนะครับ เพื่อที่จะลุ้นเงินรางวัลตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราถูกรางวัลหรือว่าเราได้แจ็คพอตเนี่ย ยอดเงินเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้นะครับผม ขึ้นที่ด้านบนนะ ถ้ามันไม่ขึ้นก็แสดงว่าเราไม่ได้นะครับผม ถามว่าอีกนานไหมมันจะทำการสุ่มให้นะครับ เรากดเข้าไปนะครับ เราก็รอนะครับ มันจะทำการสุ่มให้ตอน อ่า มันยังไม่บอกนะว่าตอนไหนนะ เราก็ต้องรอนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะ ถ้ามันจะสุ่มให้นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ มีเวลานับถอยหลังนะครับว่าอีกกี่นาทีมันจะทำการสุ่มนะครับ ตอนนี้ก็อีก ยี่สิบสาม ชั่วโมงนะ มันจะทำการสุ่มนะครับ สำหรับผู้โชคดีนะครับที่ได้รางวัลนะครับ ดูตรงนี้ได้นะครับ ด้านบนนะ นี่ ผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลนะครับ นี่ฮะ ชื่อผู้โชคดีที่เขาได้รับเงินรางวัลนะครับ ตรงนี้เป็นค่าเงินรางวัลนะ ที่เราจะได้รับ ถ้าหากว่าเราถูกนะครับ ก็มีเพื่อนในกลุ่มเงินฟรีแอปนะครับ ได้รับรางวัลไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูตอนท้ายคลิป โอเคนะครับ เรามาดูที่เมนูที่สองนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ผมก็เป็นการทำแบบสอบถามนะครับ ถ้าหากว่าเราทำผ่านเนี่ย เราจะได้รับ สามร้อย คะแนนเลยนะครับ สามร้อย เหรียญทองนะ ลองไปทำดูได้ มีเพื่อนในกลุ่มทำไปแล้วนะครับ ในส่วนของการเล่นเกมตรงนี้นะครับ เขาได้ปรับการเล่นลงมานะครับ นี่ฮะ เหลือหกครั้ง เหลือหกครั้งนะครับ โอเคนะครับ ก็ลองไปเล่นเกมดูนะครับผม เกม โอ เอ็กซ์ เนี่ยไม่แน่ใจว่ายังเล่นได้หรือเปล่านะครับ อ่า เล่นได้แล้วนะครับ สำหรับเกมนี้ นะครับ เล่นไม่ยากนะครับ หลายคนเนี่ยทักเข้ามานะครับ บอกว่ามันเล่นไม่ได้นะครับผม ตอนนี้ทางแอปเนี่ยเขาได้อัปเดตแล้ว สามารถเล่นได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ ก็เล่นไม่ยากนะครับ เราก็จิ้มไปแค่นี้เองนะครับผม อย่างนี้คือเราชนะแล้วนะฮะ นี่ฮะ ชนะได้รับคะแนนเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราอยากจะเล่นต่อเราก็กดเล่นต่อตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่เล่นเราก็กด back ย้อนกลับไปนะครับผม มีเกมให้เราเล่นทั้งหมด สาม เกมนะครับ เกมที่หนึ่งก็คือเกมจับคู่รูปภาพนะครับ เกมที่สอง โอ เอ็กซ์ เกมที่สามก็คือการบวกเลขนะครับ อันสุดท้ายนะครับ ตรงหน้านี้นะครับ ผมจะเป็นในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะครับ การแนะนำเพื่อนนะครับ ผมจะได้รับขั้นต่ำคะแนนก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ คะแนนกดคำว่า start เข้าไป นะครับ จะมีสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ คะแนนหรือไม่ก็ ห้าร้อย นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะได้รับแค่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ คะแนน หรือว่า สองร้อยสี่สิบ คะแนนตรงนี้จากการแนะนำเพื่อน วิธีการแนะนำเพื่อนนะครับ มันก็ไม่ได้ยากนะครับผมเพียงแค่เรากด copy link ตรงนี้นะฮะ กด copy ไปแล้วเราก็นำไปโพสต์ตามกลุ่มงานออนไลน์ต่างๆนะครับ หรือว่าส่งผ่านแชทนะครับ อธิบายเกี่ยวกับแอปนี้ว่ามันคืออะไร แล้วก็จะทำเงินอย่างไรนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละคนนะครับ ว่าจะแนะนำแบบไหนนะครับ การโพสต์ก็ไม่ไม่ได้ยากนะครับ ผมแคปรูปนะครับ แคปรูปไปแล้วก็เอาไปโพสต์ลงในกลุ่ม ให้เขาดาวน์โหลดต่อลิงก์ของเราเราก็จะได้รับคะแนนนะครับ ต่อไปนะครับด้านล่างนะครับจะเป็นในส่วนของกล่องสมบัตินะครับ กล่องสมบัติตรงนี้นะครับผมเราสามารถกดรับคะแนนได้ นะครับ กดรับไป โอเคนะครับ เมื่อเรากดไปแล้วมันจะมีเวลาอีกสองชั่วโมงเนี่ยถึงเราจะมากดรับคะแนนได้นะครับจำนวนชั่วโมงนะครับ ดูที่ด้านบนนะหนึ่งวันจะดูได้แค่หนึ่งกล่องนะครับ เลือกเอาเลยว่าเราจะเอากล่องไหนนะครับโอเค หมดละสำหรับหน้านี้ ต่อไปนะครับ ให้เราสังเกตที่ด้านบนนะครับ มีรูปหัวใจเป็นวิดีโออยู่ตรงกลางหน้าจอด้านบนนะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการดูวิดีโอนะครับ นี่ฮะ เป็นการดูวิดีโอนะ เราก็รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ วิดีโอจบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มีหัวใจเพิ่มมานะครับผม นี่ฮะ หัวใจไว้ใช้ในการเล่นเกมนะ ไว้ใช้ในการเล่นเกมนะครับ ต่อไปนะครับผมเมนูที่สามนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นหน้าตาในส่วนของการใช้เหรียญทองนะครับ แลกเปลี่ยนเป็นเงินดอลลาร์นะครับผม ขั้นต่ำการแลกนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าคะแนนนะครับ จะแลกได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ถ้าหากว่าเรามีคะแนนเยอะเราก็กดบวกไปเลยนะครับ แอปนี้ ไม่แนะนำเพื่อนก็สามารถถอนได้นะครับ แต่อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งในการเล่นนะครับ โอเคนะครับตอนแรกเนี่ยมันถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ตอนเริ่มต้นนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมมี เจ็ดจุดแปดเจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการถอนให้ดู นะครับ เดี๋ยวผมขอแลกแลกเหรียญทองก่อนนะครับ ผมมี สองหมื่นสามพัน นะครับ ตรงนี้ก็ได้จากการแนะนำเพื่อนนะครับผม ใครอยากได้เยอะก็ไปแนะนำเพื่อนนะ แนะนำเพื่อนช่องทางเดียวนะครับ ที่จะทำให้เราได้ถอนเงินเร็วขึ้นนะครับ ไม่จำเป็นว่า มีเพื่อนหรือว่าไม่มีเพื่อนเราก็สามารถแนะนำได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเพื่อนของตัวเอง แนะนำใครก็ได้นะครับ ผมพูดไว้ทุกคลิปนะครับ ผมสำหรับการแนะนำ นะครับ ผมมาต่อไปนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ผมมี เก้าจุดสี่หก ละนะครับผม ต่อไปเป็นการถอนเงินนะครับ ก็กดตรง withdraw ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ กดมาแล้วนะครับผม ยอดเงินที่เรามีมันจะขึ้นไว้ให้เลยนะครับ แต่ผมจะไม่ถอนทั้งหมดนะครับ ผมจะทำการทดลองถอนให้ดูนะครับ ขั้นต่ำ ศูนย์จุดศูนย์สอง ให้ดูว่ามันยังถอนได้หรือเปล่านะครับ โอเคสำหรับช่องด้านบนก็กรอกอีเมล PayPal นะ จากนั้นกด withdraw ดูนะครับ อ่าทางแอปนะครับได้ปรับการถอนเงินแล้วนะครับผมเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์สำหรับการถอนเงินเข้า PayPal นะครับ ไม่สามารถถอนได้แล้วนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ต่อไป ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด อ่า ก็ไม่สามารถถอนได้แล้วครับ ให้เราทำการถอนที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง สำหรับการถอนเงินขั้นต่ำนะครับ ก็ใช้คะแนนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย คะแนน นะครับผม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย คะแนน ทำไมทางแอปเนี่ย ถึงปรับการถอนเงินนะครับ เพราะว่าการจ่ายเงินอัตโนมัติของแอปนะครับ มันจ่ายไม่ไหวนะครับ เพราะว่าขั้นต่ำมันใช้คะแนนน้อยนะครับ แล้วก็ถอนที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง เนี่ย คนเขาก็ถอนกันเยอะนะครับ มันเลยเริ่มทำการปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าการดาวน์โหลดช่วงแรกนะครับ เป็นการโปรโมทแอปนะครับ ในช่วงแรกนะครับ เพื่อที่จะทำให้มีคนมาใช้งานแอปเยอะนะครับ ทางแอปเลย ปรับต่ำนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มปรับสูงขึ้นเรื่อยๆ ถ้า มันอาจมีการอัปเดตขึ้นอีกนะครับ ก็รีบถอนที่การถอนเงินขั้นต่ำอย่างน้อยนะครับ ก็ให้เราถอนที่ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับผม โอเคนะครับสำหรับการถอนเงินเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาถอนให้ดูในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับวันนี้มาอัปเดตนะครับว่าต้องถอนเงินเท่าไหร่สำหรับแอปนี้นะครับ ผมก็ลองมาเล่นดูได้นะครับ แอปนี้เล่นฟรีนะครับ ไม่เสียเงินนะ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นในส่วนของผู้ที่ได้รับแจ็คพอตนะครับ ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ ปอนด์นะครับ คนนี้นะครับผมเนี่ย เขาได้โพสต์ไว้ในกลุ่มเงินฟรีนะครับนี่ฮะได้รับเงินจริงนะครับ เรามาดูที่คอมเมนต์นะครับนี่ฮะ นี่นะครับผมได้จริงนะครับ สำหรับการถูกแจ็คพอตนะก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ ขึ้นอยู่กับดวงนะว่าจะได้หรือว่าไม่ได้นะครับผมนี่ฮะ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างสำหรับการทำนะครับ สำหรับใครที่ยังเล่นอยู่ก็สามารถเล่นต่อไปได้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เล่นเนี่ยก็รีบไปดาวน์โหลดมาเล่นกันนะครับ ดาวน์โหลดฟรีไม่เสียเงินนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ